ค่ะมื้อนี้มาตามหน้าเจ๋โค้งสุดท้ายเพิ่นอธิษฐานว่าถ้าเลขจะเข้าเกี่ยวกับฝันว่าได้เหรียญบาทใหญ่นี่ก็ให้ฝันเกี่ยวกับว่าได้อยู่ได้กินได้สิ่งได้ของว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ฝันเลยเงียบกิ๊บเพิ่นว่า แสดงว่าเลขอันที่ฝันได้เหรียญบาทใหญ่นั่นเข้าแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ฝันเงียบกิ๊บจะจะเป็นตัวใดลองไปติดตามฝันแรกเพิ่นได้เลยค่ะ
ครับแม่เก๋ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้ก็มาตามในทางแม่เก๋อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ว่าเราก็สัมผัสไปแล้วล่ะ อืมแต่ว่าก็มาตามเบิ่งว่าเพิ่นเอาฟันไปเสี่ยงเพิ่นฝันดีบ่นะอืมแต่ว่าคือได้ยินแม่เก๋ว่าอยากให้ตามเรื่องน้องพรยัง
จ้ะ
ยักมือหนึ่งเบิ่ง
อา
ตัวใด
อา 852
แปด
แปดหาสองเพิ่นบ่
แปดห้าสอง
อา
ที่เพิ่นบอกมันจะออกเนาะ
จ้ะ ถ้า ถ้าตามแล้วนั่นไปงวด หวยใหญ่เลย
ขอให้มื้อนี้บ่เข้าไปหัวใหญ่เลย เรื่องน้องปองเนาะน้องปอนเนาะแปดห้าสองนะครับ
จ้ะ จ้ะ
แต่เมื่อวานก็ฝันดีครับอยู่เด้เนาะเมื่อวานก็ได้
จ้ะ
เออก็เลยสิมาตามว่าเมื่อกี้อาจเสียงความฝันบ่เอาก่อนสิไปเว้าเรื่องเลขตัวใหม่หรือฝันไหมก็เว้าฝันของเมื่อวานให้ฟังอีกทีหนึงนะเพื่อ
แก
ความชัดเจน
แกฝันว่าแกไปไสบุจ้ะ ไปเดินกว้างแล้วย่างไป แกไปพ้อเหรียญบาทใหญ่ ไปพ้อเหรียญบาทใหญ่ครุฑจ้ะ ข้างละ ไอ้ ข ข้างหนึ่งเป็นครุฑ ข้างหนึ่งเป็นพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าจ้ะ
ก็เลย
จ้ะ เก็บใส่กระเป๋า
เก็บเลยมาเบิ่ง
จ้ะ มาเบิ่ง
เอาเวียนเข้าจังหน่อย
เหรียญออกเหลืองเหลืองจ้ะ
อืมก็เลยเอาใส่กระเป๋ากลับมาบ้านเลย
จ้ะ จ้ะ
อืมก็ก็ได้อยู่เนาะในฝันเนาะ
จ้ะ
ได้มาไว้ข้างเฮียนบ่ได้มาไว้หิ้งพระบ่
มาไว้เรือน มาฮอดเรือน
มาเฮียนเลย
จ้ะ
เลยเก็บไว้ใส่บ่
เอาวางไว้หิ้งพระจ้ะวางไว้นำกุมาร
อ๋อ อ๋อมันน้ำหิ้งพระ
แต่ว่าบ่ทันได้เอาขึ้นหิ้งซุเที่ย ซุเที่ยขึ้นหิ้ง
เออ
แต่ว่ารอบนี้มาเอาไว้นำลูกกุมาร
เป็น กุม ลูกกุมารเนาะ
จ้ะ
อ๋อมันเขียนมันเขียนมีกุมารเนาะทองอ๋อเรียกกุมารทองเนาะ
กุมารทอง
อืมช่วงนี้เพิ่นว่าอยากน้ำแดงมั้งก็บ่ค่อยบอกเลยว่าแต่ก็เราบอกเลยเลขดีเด้อันนี้อย่างเงียบเงียบจังหน่อยเนาะ
จ้ะ
อืมหรือเพิ่นสิมาใบเฮาอยู่นำกุมารนี่บ่เหรอ
จ้ะ ซื้อ เอ๊ย ถวายดู๋อยู่
ขอถวายเรื่อยเนาะ
จ้ะ
อืมเพิ่นเลยบ่เอากินเนาะ
จ้ะ
ก็คือเหรียญบาทขุดใหญ่
จ้ะ
มี FC บอกด้วยว่าอันเหรียญบาทคุณใหญ่มันพศ
สองศูนย์
2505 เด้
ศูนย์ห้า
จ้ะ
05 2505เนี่ยคือเหรียญบาทใหญ่
จ้ะ จ้ะ
อีกอันหนึงเขาบอกว่า2502ก็มีคือกัน
จ้ะ
ให้ให้เป็นเหรียญบาทใหญ่นี่
จ้ะ
ที่เป็น2พศ
จ้ะ
แต่ว่าให้ให้พศสิบเจ็ดเป็นเหรียญน้อยเป็นเหรียญบาทน้อยเขาว่า
อันนี้เหรียญใหญ่จ้ะ
เหรียญใหญ่เขาสิว่าแม่นนั่นศูนย์ห้ากับศูนย์สองเนี่ยบ่
เหรียญใหญ่ซุมบาทสมัยเก่าบ่เหรียญ
เออที่มี
จ้าบาท
บักใหญ่ๆเออ
สุขุดมี
ใหญ่ๆ
ที่มีที่มี
ขุดไหม
ที่เป็นครุฑอะ
ครุฑน่ะ
เออ
โอ้เหรียญบาทเก่าซุมเหรียญบักใหญ่ๆ
นั่นล่ะว่า FC คอมเมนต์มาอยู่เพิ่นว่าให้บ่พศศูนย์ห้ากับศูนย์สอง
จ้า
เหรียญบาทใหญ่
อืมคือสองศูนย์ว่ะ
มันต้องมีศูนย์แน่เนาะมันกลม
เออนั่นล่ะบ่ให้เฮาเลือกเว้าเลือกตามพศของเหรียญรุ่นนี้นะ
ติ
จ้า
เขา FC คอมเมนต์มาล่ะมี
เขาเจ้าตีตัวใด
เขาบ่ได้ตีคือ
เขาตีตามพศติ
เอออื้อหือเฮ้ยคัดแขวอีตีนี่
ขั้นเขียวไหมล่ะเหรียญบาทใหญ่นั่นน่ะ
เหรียญ เหรียญบาทใหญ่นี่มันมีสอง
พศ
สองพศ
มันมีสองพศคือสองพันห้าร้อยศูนย์ห้ากับพศสองพันห้าร้อยศูนย์สองว่ะคือสองศูนย์นี่ล่ะ
จ้า จ้า
มันมีซ้ำนี้เนี่ยเขาเอาเลี้ยงเขาน่ะ
จ้า
FC บอกมาน่ะ
จ้า
ให้เหรียญน้อยคือพศสิบเจ็ดซ้ำนี้
จ้า
มันว่าแมนว่าไปตี
เออมันเอาพศ
อืม
เออ
อืม
ก็สิมีสามซั่นซั่นซั่น
เออแต่แสดงว่าสิบเจ็ดว่าแมน
พศสิบเจ็ด สิบเจ็ดมันแม่น
จ้า
เออ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ตีถือเมื่อกี้ตีศูนย์หาเนาะวัดเนาะ
จ้า
แต่ว่าอันเขาก็ตีกันทีนึงคือว่าเป็นหนึ่งศูนย์เก้าเนาะเขาตีเนาะ
จ้า
เอาบัดนี้มีฝันไหมบ่เดี๋ยวอธิษฐานไหมบ่
โอ้เกอธิษฐานว่าถ้าถ้าเลขเข้าบ่ให้บ่ให้มีเลขเพิ่มอืมถ้าถ้าถ้าเลขเข้าให้ฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำได้จับปูจับปลาเงียบกริบ
โอ้ว่าฝันยังเลย
ไม่
เออมันเรียกเขาหรอบ่
เรียงว่าเลขเข้าแล้วเลขอยู่
เนาะปกติเมื่อกี้ก็สิฝันนั่นฝันนี่เด้
โอ้ทุเที่ยฝันนู่นฝันนี่ให้เลขเพิ่ม
แม่นเพิ่นต้องฝันซุมื้อเนาะ
อืม
เมื่อคืนมีเมื่อคืน
บ่ฝันยังเลย
เงียบ
เงียบ
อืม
บ่ฝันเงียบ
เอาเมื่อกี้โค้งสุดท้ายเด้อนะครับ
บ่ฝันเลยจ้ะ
เปียเขาตีกันว่าหนึ่งศูนย์เก้าเนาะว่าเนาะตีกันเนาะ
จ้ะ
หนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
จ้ะ
อืม
หนึ่งศูนย์เก้า
เขาก็ตัดให้น้ำเด้อ
อืม
เขาตัดเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเก้าเขาตัดว่าน
จ้ะ
มีเลขตามน้องปอนเนาะ
จ้ะ
น้องปอนตามตัวได้ก่อน
แปดห้าสอง
แปดห้าสองเนาะตามเงินเที่ยวหนึงเนาะให้มื้อนี้ว่าเขาก็ต้องคอยไปรัฐบาลไทยเลย
เกมักแปดสี่เขียนแปดสี่เขียน
เดี๋ยวชี้น้ำมาไทยเนี่ย
เบอร์เก๋เด้แปด
เออ
แปดห้าสอง
สี่
อย่างเงี้ยว่าอยากตามอยู่อันเรียกเบอร์เนี่ย
อะ
เอานะครับตามนี้เนาะอืมนี่สองศูนย์เนาะวะสองศูนย์เหรียญ
เอาเอาแล้วแต่ลูกพี่
มันสิหลายวะ
ลูกพี่แล้วแต่ลูกพี่มัก เขียนไปก็ได้ แล้วแต่ลูกพี่มัก
เออเขาสิว่าหลายจังเนาะอ๋อตอนนี้ละเพราะว่ามันรอฟันเพิ่มละ
บ่ฝัน
เพิ่มเติมมันมีทำนี่เนาะ ตามเนาะเนี่ยเนาะ
มันว่างอยู่ก็เขียนใส่ก็ได้ศูนย์สอง
เทแน่
บ่
ว่างหลายนั่นแหละเต็มอยู่
FC บ่ซื้อก็แล้วไปเขียนให้เบิ่ง
เออเอา
เขียนรถ
ศูนย์สองเหรียญเนาะเอาเป็นเหรียญเด้อนะเอา
อ่า มันเป็นเหรียญมันเป็นเหรียญพศเนาะ
ศูนย์ห้าศูนย์สอง
เออศูนย์สองกับศูนย์ห้าไปเหรียญน่ะ
อ่า
อืมเอาตามนี้เด้อนะครับ
อ่า
ไม่เกี่ยวว่าฝันไหมบ่นั่นเลย
บ่ยังบ่ยัง
อธิษฐานว่าให้เรียกเขาแล้วอย่าให้ฝันเพิ่ม
จ้า
ให้เพิ่มตัวเลข
จ้า
แล้วก็บ่ฝันได้กินอันนั้นกินนี่บ่ได้ปูได้ปลา
บ่
พอฝันลังเลยนะครับเนาะ
เงียบ
ก็แสดงว่าเลขอาจจะเข้าแล้วเด้อนะครับเขาตีกันวันเหรียญบาทเป็น109เด้อนะครับ ตัดให้1009แล้วก็19นะครับ ส่วนเหรียญบาทเนี่ย FC ว่าเป็นพศ2505กับ02หรือ20นี่แหละ
จ้า
ก็เลยลงให้พร้อมเนาะ
จ้า
อ่านะครับก็ให้โชว์ประมาณนั้นความฝันเมื่อกี้เด้อนะครับ
สา
ส่วนตัวแดงๆเนี่ยมันเป็นอย่างเด้อนะครับ ตามซื้อ
จ้า
ให้บ่มักเลขตามก็บ่ต้องตามเนาะ
จ้า
ตามเลขน้องปอนคือ852กับ84เลขเบอร์โทรเนาะ
จ้า
ครับไก่โชคให้มานํเมื่อกี้เด้อนะครับมื้อนี้ฝันดีเติบนะครับ ของเมื่อวานนี่แหละของมื้อนี้บ่ฝัน
จ้า
น่าจะเข้าแล้วเนาะอืม
จ้าสาธุ
โอ้ยเป็นได้แล้วเมื่อกี้อัน
ฮะ
น้องปอนไม่ใช่อะไรพวกนี้แล้วบ่
ไปโรงเรียน
อ๋อไปได้แล้วเนาะ
ไปโรงไปโรงเรียน
นะครับ น้องปอนก็ถ้าก็ให้ฝันเพิ่นบอกก็ถืออยู่เด้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่เข้าก็ระวังเราทางบ้านไทยไว้เนาะ
จ้ะ
แล้วสิตามมื้อนี้ก็ได้ อืมส่วนเมื่อกี้ก็บ่มีหยังเพิ่มเติมเลยนะครับ
บ่จ้ะ
อืม
บ่มี
ยังมีหยังเพิ่มเติมเนาะก็สิอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
พี่น้องก็ตีมาซอยดอกว่านบางคนก็ตีมักน้ำข่อยเด้
จ้ะ
109บางคนก็ไป910ก็มี
บ่บ่อยากให้เข้าคือกัน เพราะว่าไอ้น้องปอมมันจะครบสี่ปี แบบตั้งจิตไว้ว่าสิซื้อขนม
อืมสิเค้กอยู่
ให้เด็กน้อยอยู่ศูนย์น่ะแหม
ข้อยสิ
อ๋อ
มี
เอาไป อั่น
มีมีสามสิบห้าคนแหม
ข้อยสิเอาอั่นไป
อืมสิไปฉลองว่าติ
อั่นซื้อขนมไป
อ่า
แจกเด็กน้อย
แจกได้หมู่ติ
สิแจกเด็กน้อย
ซุมหมู่เด็กน้อยนำกันเนาะ
แหม
อืมอยากให้ถืออยู่
สิแจกเด็กน้อยนำหมู่ อ่าบ่ถ้าถ้าบ่ถูกเก๋ก็เฮ็ดนาขนม
เออ
เออแจกเนาะ
ห่อละห้าบาทกับนมกล่องน้อยๆแหมนม
กล่องสุห้าบาทกันบ่
เออให้ประมาณ
ดัต
กล่องน้อยน้อย
เด้อนะครับ
ดัตมิลแหม
เอาผู้ใดผู้ใดอยาก
ค่ะ
สไอ้สนับสนุนเมื่อกี้เนาะให้กำลังใจเมื่อกี้
ดัตมิล ดัต
ค่ะ
ก็ได้
ว่า
ดัตมิลแหม
ถือบ่ถือก็อยาก
ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าถูกเก๋เก๋อยากเปลี่ยนเป็นโอวัลตินนะถ้าถ้า
ซอยจังซี่ อืม
ค่ะ
ถูกนะ ถ้าถ้าเลขเข้า FC ให้มาเก๋ก็อยากเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโอวัลตินกับขนมห้าบาท
ค่ะ
อืม
อือ FC ก็สิ
ให้บ่ถือก็สิเอานมน้อย5บาท
แต่ อ่า แต่ถ้าว่าถูกมันเป็นทุนของเจ้าของก็สิเอา
ค่ะ
ไอ้นมเปรี้ยวห้าบาทไอ้
ค่ะ
เออนมน้อยเนาะ
ดัตมิลห้าบาทกับขนมห่อละห้าบาท
คัน คันถูกก็สิได้โอวัล
อืม
เออ
ตินกล่องละสิบ
สะ อ่าสะ
อืม
ไอ้มีสามสิบห้าคนนะ
ค่ะ
เอานะครับ FC ผู้ใดนะถือบ่ถืออยากซอยเมื่อกี้เนาะอยากให้กำลังใจเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าเพิ่นจะไปทำบุญเกี่ยวกับน้องปอน
ทำบุญกับเด็กน้อยเนาะ
เด็กน้อยวันเกิดลูกชายเพิ่นก็ติดต่อมาได้คือเก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรก็061 673 7278เด้อครับเบอร์โทรมารวย
ค่ะเบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ
LINE ID นะครับ517155นะครับ
LINE ID ก็หนึ่งเก้าสี่แปดแปดแปด เอเล็กเด้อค่ะ
ครับเอาตามนี้เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ติดต่อมาได้เด้อนะครับ อืม หาผู้ใดมีโชคอยาก
ค่ะอยาก
หรือบ่มีโชคก็อยากเฮ็ดนำเป็นเกก็ได้คือกันเนาะ
ค่ะ
นะครับเราคิดแล้วก็คิดดีทำดีนะว่าเป็นหยังเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปซื้อเค้กมากินได้ไทเฮียนของนะ
ซื้อให้เด็กน้อยมันดีเดะ
เออคือเบิดทุก
จ้ะ
ค่ะ
คนหมดเนาะนะครับ
บ่ บ่เฮ็ด บ่จัดเค้กบ่มี
ค่ะ เอาไปแจกเด็กน้อยเนาะ
ก็ถือว่าเพิ่นจิตใจดีเนาะนะครับเอาวันนี้ไข่แตกสามตัวนะครับสองตัวเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ได้สมหวังดังเกคิดเนาะ
จ้ะ
อืมมาโชคมันนะเมื่อกี้เด้อนะครับ ตามนี้นะครับ อืมหนึ่งศูนย์เก้านะครับสี่มันมีสี่เนาะมีศูนย์ห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าสิบเก้านะครับ ส่วนเลขตามคือแปดห้าสองกับแปดสี่เบอร์โทรศัพท์เนาะ
จ้ะ
ก็ตามนี้เด้อนะครับ ไปโชคให้มันนะไม่เกียเด้อนะครับผู้ใดมักแต่ถ้าไม่เกียเพิ่มบ่ฟันเพิ่มเติมเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมก็คือมีแต่หนึ่งศูนย์เก้าครับห้าศูนย์เพิ่มเติมมากกับสองศูนย์นี่แหละทีเดียวก็ตัดได้ซื้อเนาะ
จ้ะ
เอาให้โชคให้มันนะครับ สู่สุขคนสำหรับในทางไม่เกียสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ